ครับวันนี้นะครับกูรูเอมมี่ แชลแนล นะครับพาท่านมาอยู่ในจังหวัดนนทบุรีนะครับอยู่ในช่วงสายมูสายบุญ by กูรูเอมมี่นะครับ ที่อยู่ตรงเบื้องหน้าของทุกท่านเนี่ย มีพระพุทธรูปที่ศักดิ์สิทธิ์อยู่ในละแวกจังหวัดนนทบุรี ที่น้อยคนนักที่จะรู้แล้วก็ไม่ค่อยจะมีใครเข้ามากราบไหว้ที่สำคัญยังไม่มีกูรูคนไหนเนี่ยเข้ามาโปรโมทเลยนะ เราไหว้ตั้งแต่เรายังไม่ได้ดังเป็นกูรูนะจนเรามีชื่อเสียงเราก็มากราบไหว้ท่านนะคะช่วงหลังเนี่ยอาจารย์เอมมี่พูดตรงๆยอมรับว่าไม่ได้มากราบไหว้ท่านเลยเพราะติดงานติดอะไรอย่างเงี้ย แต่ท่านเนี่ยมีคุณานุการวิเศษเยอะมากนะคะ ช่วยเหลือคนมาเยอะมาก ท่านคือหลวงพ่อเก้า ถามว่าความเป็นไปเป็นมาถึงทำไมถึงมีหลวงพ่อเก้าเรียกว่าหลวงพ่อเก้า เพราะว่าท่านมีทั้งหมดเก้านิ้วค่ะ วัดนี้เนี่ยเป็นวัดที่เก่าแก่สร้างในสมัยกรุงศรีอยุธยานะคะเป็นโบสถ์มหาอุด ข้างในสวยมากจะมีช่องสำหรับใส่พระนะคะเยอะมาก สมัยก่อนเข้าใจว่าเป็นวัดที่ปลุกเสกพระทำพิธีกรรมเพื่อความอยู่ยงคงกระพันชาตรีเพื่อ เอาไว้เป็นขวัญและกำลังใจกับขุนพลทหารทั้งหลายเหล่าทหารทั้งหลายแหละที่จะไปสู้รบกับข้าศึกนะคะ ที่สำคัญที่สุดเนี่ยหลวงพ่อเก้าเนี่ยมีประวัติความเป็นมา ที่เรียกว่าอัศจรรย์ ทำไมถึงเรียกว่าหลวงพ่อเก้ารู้ไหมในสมัยสงคราม มหาเอเชียบุรพาหรือสมัยสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ย ระเบิดเนี่ยทิ้งทิ้งลงเนี่ยเยอะมากเลยพวกเครื่องบินญี่ปุ่นเครื่องบินสัมพันธมิตรเนี่ยเขาทิ้งระเบิด ฝั่งตรงข้ามคือวัดเขมาภิรตารามนะคะ วัดเขมาเนี่ยก็โดนทำลายก็ไม่เป็นอะไรเพราะว่ามีของดีอยู่เดี๋ยวหลังอาจารย์มี่จะพาไปดูวัดเขมา แต่วันนี้เนี่ยต้องพามาดูฝั่งนี้ก่อนเพราะเข้ามาหายาก เขาบอกว่าระเบิดเนี่ยลงต้ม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 แถวนี้เสียหายหมดเลย ยกเว้นพระอุโบสถหลังนี้นะคะ แล้วก็ชาวบ้านชาวเรือเนี่ยในสมัยตอนนู้นน่ะที่เกิดระเบิดสงครามเนี่ย เขาเห็นหลวงพ่อองค์หนึ่งเนี่ยเป็นพระขึ้นไปโบกจีวรนะคะปัดลูกระเบิดเนี่ยไม่ให้ลงมาโดนพระอุโบสถหลังนี้นะคะ นั่นคือเป็นตำนานที่มาเรียกว่าหลวงพ่อเก้าเพราะอะไรรู้ไหมหลวงพ่อปัดไปโดนระเบิด พอปัดมือท่านไปโดนระเบิดปุ๊บท่านก็เลยเหลืออยู่เก้านิ้ว ก็เลยเป็นที่มาที่เรียกว่าหลวงพ่อเก้านะคะ หลวงพ่อเก้าเนี่ยมีคุณานุการวิเศษเนี่ยในหลาย ๆ เรื่อง เรื่องโชคลาภค้าขายตำแหน่งหน้าที่การงานได้สารพัดนะคะ คนก็จะมักจะมาขอ เวลาอาจารย์เอมมี่มีเรื่องราวอะไรสุดๆหรือชาวบ้านอื่นก็จะรู้กันเลย มีเรื่องราวสุดๆมาขอท่านได้เลย สิ่งที่ท่านเนี่ยจะโปรดแล้วก็ขอเนี่ยเป็นพุทธบูชาหรือว่าเราจะทำการสักการะบูชาถวายท่านได้เนี่ย นั่นคือประทัด มาจุดประทัดถวายท่านแก้บนรับรองสำเร็จทุกรายนะคะ แล้วก็พอมาจุดประทัดเสร็จบางคนเขาก็จะนำน้ำแดงนะคะ นำน้ำมาถวายท่านนะคะ ก็อยากจะบอกว่าหลวงพ่อเก้าศักดิ์สิทธิ์มาก คนมาขอโชคลาภก็มักจะได้นะคะ และที่สำคัญเนี่ยองค์นี้เนี่ยเป็นพุทธรูปทรงเครื่องรัตนะที่สวยงามมากนะคะ ใครพลาดเนี่ยถือว่า มาไม่ถึงนนทบุรี สวดบทพระมหาจักรพรรดิถวายท่าน จะยิ่งปรับภพภูมิดวงชะตาชีวิตของตัวเอง ให้คุณมีดวงชะตาที่ดีขึ้นด้วยนะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ศรีสหัสสสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยถาพุทโมนะพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันทังศรีวลีจมหาเถรังอหังวันทามิทุระโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมิ สวดถวายท่านค่ะ จะดีมาก เพราะท่านเป็นพุทธรูปปางจักรพรรดิปางกษัตริย์ ขอเรื่องแก้วแหวนเงินทองดีที่สุด แน่นอนที่สุด ที่นี่เป็นโบสถ์หลวงนะคะ เพราะว่าเป็นเสมาคู่ตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาเพราะฉะนั้นแล้ว เจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินต้องเคยเสด็จและมาประทับแน่นอนที่สุดนะคะ เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกของคนที่ชอบสายมูสายบุญนะคะ อาจารย์เอมี่ก็มาเป็นสะพานบุญบอกให้ทุกท่าน ได้มากราบไหว้สักการะ แล้วคุณจะรู้ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยยังมีอยู่จริงนะคะ อยู่ใกล้กรุงเทพเนี่ยยังมีเยอะมากมาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามนะคะ แล้วคุณจะไม่พลาดการติดตามจากเรากูรูเอมมี่ แชลแนลครับ